โลกออนไลน์ติด2แฮชแท็กร้อนแรงแฮชแท็ก8ปีประยุทธ์และแฮชแท็กประยุทธ์ออกไปพร้อมจับตาศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกของประยุทธ์จากกรณีวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 และมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่หลังจากพิจารณาหลักฐานในคำร้องสสพรรคร่วมฝ่ายค้านเข้ายื่นชื่อต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาครบถ้วนแล้วนอกจากนี้พบว่าประเด็นดังกล่าวอยู่ในความสนใจของประชาชนเป็นอย่างมากโดยกระแสในโลกออนไลน์โดยเฉพาะ Twitter ได้มีการติดแฮชแท็ก8ปีประยุทธ์และแฮชแท็กประยุทธ์ออกไปแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวอย่างร้อนแรงพร้อมกับจับตาว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จะดำรงตำแหน่งนายกต่อหรือไม่